หลาย ๆ อย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้ความมั่นใจค่อย ๆ เลือนหาย แต่วันนี้ดีอาร์ทำให้ครีมได้ค้นพบมันอีกครั้ง ไม่ต้องปกปิดความรู้สึก หรือเก็บซ่อนมันไว้ข้างในอีกต่อไป ดีอาร์ช่วยคืนความรู้สึกดี ๆ ให้ครีมกลับมารัก และมั่นใจในตัวเองอีกครั้ง
I do it for me. I love my body. The art of loving me.
ไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนไหน นี่แหละคือที่ที่ใช่สำหรับครีม
The art.